คุณผู้ชมขามาดูเรื่องราวดีๆที่ทำให้ได้ยิ้มได้กันหน่อยนะคะเพราะว่าพลังน้ำใจจากคนในวงการบันเทิงเนี่ยยังส่งกันต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 อย่างที่รู้กันนะคะว่าหลายวงการเดือดร้อน
อืม โอ้
จ้ะ
ทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดนะคะอย่างนี้แหละค่ะคุณตูนแล้วก็คุณก้อยนะคะร่วมบริจาคเงินนะคะเพื่อร่วมสร้างห้อง ICU ค่ะ
ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยวิกฤตโควิด -19 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของพี่ตูนและคุณก้อยรัชวินนะคะกับช่วงวันเกิดของพี่ตูนที่ผ่านมาค่ะที่ได้นำเงินส่วนตัวไปร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลวชิระพยาบาลเพื่อสร้างห้อง ICU จำนวน1ห้องในโครงการเตียงต่อชีวิตค่ะให้เป็นห้องความดันลบเพื่อต่อลมหายใจกับผู้ป่วยโควิดวิกฤต -19 นะคะพร้อมกับส่งเสื้อที่จัดทำขึ้นพิเศษเพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วยล่ะค่ะ
อืม
เราสองคนขอเป็น ส่วนเล็กๆในการทำ สิ่งนี้ให้ไม่มากก็น้อยให้ เป็นความจริงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยเหลือให้งานของพี่ๆที่ หนักหน่วงอยู่แล้วเนี่ย ผ่อนหนักเป็นเบาได้
อยากไปให้กำลังใจ
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอง
แต่ด้วยสถานการณ์ผมคิดว่าวิธีการนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะมอบของขวัญ
เล็กๆน้อยๆจากเรานะคะเป็นเสื้อยืดค่ะซึ่งเป็น
ให้ น้อยให้ ครับ
เรียกว่าเป็นเสื้อยืดที่เราทำเป็นที่ระลึกในงานแต่งงานของเรานะคะก็เป็นหน้าเราสองคนเอง
ก็หวังว่า
<laughs> ให้
เอาไปใส่เล่นๆ
ใช่ค่ะให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ลองเอาไปใส่เล่นดูนะคะเผื่อแบบว่าอาจจะทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างนะคะ
หรือไม่ก็เครียดกว่าเดิม
อุ๊ย
โอ้โฮน่ารักเนาะอืมค่ะ
คู่นี้น่ารักนะคะส่วนอีกหนึ่งคู่หวานค่ะพี่ก้อยพี่โย่งก็มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆเช่นกันนะคะ
โอ้ว่าที่คุณแม่
พี่โย่งเนี่ยบอกผ่าน IG ส่วนตัวบอกเลยว่าเขาตัดสินใจเลิกบุหรี่เพื่อเตรียมจะมีน้อง
อืม โอ้
ค่ะ
จากวันแรกจนถึงวันนี้เจ้าตัวบอกว่าเลิกมา5ปีแล้วค่ะ
โอ
แล้วก็ยอม้รับเลยว่าไอการเลิกบุหรี่เนี่ยเป็นเรื่องยากสุดๆเลย
อืม
แต่พอเห็นภรรยาเขาเนี่ยตั้งท้องอย่างปลอดภัยแข็งแรงเนี่ยสุขภาพลูกในท้องแข็งแรงดีก็เลยทำให้เจ้าตัวรู้สึกเลยว่าความทรมานต่างๆที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเลยมันทรมานจังเลยในการเลิกบุหรี่เนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับความสุขที่เขามีในวันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
พร้อมกับหยอดทิ้งท้ายแบบหวานๆตามสไตล์ผู้ชายอบอุ่นด้วยบอกว่าหลังจากนี้สิ่งเดียวที่จะขอเสพติดก็คือ
เออนั่นก็คือ
เออคือ
ความน่ารักของภรรยาและลูกเท่านั้นค่ะ
โอ๊ยเอ็นด
พ่อูบ้านหลายบ้านนะลองเอาไปดูนะเทคนิคนี้นะไม่ใช่แค่ว่าแบบเพื่อคุณจะมีลูกมีเบบีอย่าง
ค่ะ อืม เพื่อ
อา
เดียวนะแต่เพื่อสุขภาพของคุณในระยะยาวๆด้วยนะคะ
สุขภาพด้วยอืม
เออนะคะก็เป็นกำลังใจเนาะให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะเดี๋ยวจะมีรูปตอนเขาคลอดรูปตอนที่เขาเลี้ยงดูลูกนะท่าทางจะน่ารักนะบ้านนี้
ค่ะโอ้โฮ อืม อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ